บทที่สามสิบสอง หญิงงามกับพระบิดา ความสนิทสนมสัมพันธ์ของข้าพเจ้าและวิมลมานธิดาช่างทองเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ และเวียนเข้าหาจุดมุ่งหมายเข้าทุกวันทุกวัน เสมือนรอยเท้าโคที่เหยียบย่ำไปบนผืนนา ในขณะลากแอกและไถ มันวนเวียนเข้าหาจุดศูนย์กลางของนาแปลงนั้นทุกๆรอบที่ย่างไป คนมีความรักจิตใจย่อมจดจ่ออยู่ในเรื่องรัก แม้จะสนทนาเรื่องใดๆก็มาจบลงที่คำว่ารักเสียทุกครั้งไป โดยเฉพาะความรักของหนุ่มวัยต้น ความรักทำให้คนซึ่งกระด้างหยาบคายกลายเป็นคนนุ่มนวลอ่อนหวาน มหาโจรใจเหี้ยมซึ่งฆ่าคนได้อย่างไร้ความปราณีเมื่อถูกเสน่ห์นางเข้ารัดรึงใจก็ต้องวางดาบ แล้วคุกเข่าลงสารภาพรักกับสตรีตัวน้อยซึ่งไม่เคยแม้แต่จะบี้มด กษัตริยาธิราชผู้พยองและทนงในศักดิ์ เมื่อความรักเกิดขึ้นความทนงก็พลันหาย กลายเป็นผู้รับใช้ของเธอซึ่งกำหัวใจไว้ได้ นางผู้งามเฉิดเพลิดพรายเมื่อความรักกล้ำกลายแทรกซึมเข้าสู่หัวใจ สิ่งที่เคยหวงแหนสุดถนอมไม่เคยยอมให้ใครมาก่อนเลยก็ยอมพลีให้หมดสิ้น อ่าความรักช่างมีอิทธิพลอะไรเช่นนั้น ในขณะที่ความรักของข้าพเจ้าและวิมลมานดำเนินไปด้วยดีเหมือนเดินอยู่ในสวนดอกไม้นั่นเอง ข่าวร้ายก็เกิดขึ้น เสมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของเราทั้งสอง เมื่อวันหนึ่งพระราชบิดาเรียกข้าพเจ้าเข้าเฝ้า จาตุรงคพล พระบิดาตรัสตอนหนึ่ง ระยะนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเจ้าหายไปไหนทุกวันทุกวัน หาไม่ได้เสด็จพ่อลูกอยู่ แต่เห็นเสด็จพ่อมีพระราชภารกิจมากจึงไม่ได้มารบกวน ข้าพเจ้าทูลใจไม่ค่อยดีนัก ได้ยินว่าไปชอบลูกสาวนายช่างทองอยู่มิใช่หรือ ตรัสถามอย่างตรงไปตรงมา ตามพระราชอัธยาศัยของพระองค์ ข้าพเจ้าสะดุ้งขึ้นทั้งตัวไม่นึกเลยว่าเสด็จพ่อจะทรงทราบ เมื่อพระองค์ทรงทราบแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะปิดบังต่อไป รู้สึกเป็นทางดีเสียด้วยซ้ำ ข้าพเจ้าจึงทูลรับว่าใช่พะยะค่ะ เสด็จพ่อทรงพระสวนน้อยๆมองข้าพเจ้าด้วยสายพระเนตรสงสารแกมสังเวชใจ ลูกคิดว่าพ่อจะไม่รู้อย่างนั้นหรือ ข้าพเจ้ายังคงก้มหน้านิ่ง ลูกรักเสด็จพ่อตรัสต่อไป อย่าว่าแต่เรื่องใกล้แค่นี้เลย เรื่องไกลสุดปลายเขตแดนของเราพ่อก็ทราบ พ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดิน หูพญาตากษัตริย์ลูกจำไว้ ย่อมได้ยินและเห็นไกลเสมอ ลูกรักเขามากหรือเสด็จพ่อทรงกลับมาถามเรื่องนี้ใหม่ รักมากพะยะค่ะ เขาสมกับลูกดีหรือ เขาสวยมากพะยะค่ะ ลูกต้องการหญิงสวยอย่างเดียวเท่านั้นหรือ เขาดีด้วยพะยะค่ะ ดีอย่างไรเล่าให้พ่อฟังได้ไหม กิริยามารยาทดีสุภาพเรียบร้อยทำงานเก่ง รู้จักข่มใจเมื่อโกรธพะยะค่ะ ถ้าพ่อจะหาคนอย่างนี้ให้ลูกจะเอาไหม ลูกมีแล้วพะยะค่ะ ข้าพเจ้าตอบอย่างเกรงพระทัยเต็มที่ ลูกรู้ตัวไหมว่าลูกเป็นใครเสด็จพ่อถามต่อไป ทราบพะยะค่ะหม่อมฉันเป็นลูกของเสด็จพ่อ แล้วพ่อของลูกเป็นอะไร เป็นพระเจ้าแผ่นดินพะยะค่ะ แล้วลูกเป็นอะไร เป็นเจ้าชายพะยะค่ะ แล้วลูกสะใภ้ควรจะเป็นอะไร ควรจะเป็นเจ้าหญิงหรือเป็นผู้หญิงชาวบ้านธรรมดา เป็นแม่ค้าขายทองหรือทำทองขาย ตอนนี้ข้าพเจ้านิ่ง ข้าพเจ้าไม่เห็นสำคัญเลย จะเป็นเจ้าหญิงหรือหญิงหักฟืนขายก็มีความเป็นหญิงเท่าเทียมกัน อวัยวะทุกส่วนของเจ้าหญิง ไม่มีอะไรพิเศษหรือวิจิตรพิสดารยิ่งไปกว่าหญิงขายขนมเบื้อง เมื่อบาดเจ็บเลือดที่ออกมาก็เป็นสีเดียวกัน เจ้าหญิงก็รู้จักหิวกระหายและความรู้สึกอื่นๆเหมือนเหมือนกัน มีความรู้สึกทางเพศรสเหมือนคนธรรมดาสามัญทั่วๆไป มนุษย์ในโลกนี้เหมือนก้อนหิน ก้อนอิฐหลายๆก้อนที่ถูกนำไปวางที่ต่างกันเท่านั้น ก้อนหนึ่งวางอยู่บนเจดีย์คนก็กราบไหว้บูชา อีกก้อนหนึ่งใช้ปูลาดถนนเป็นทางเดินคนก็เหยียบย่ำ แต่เนื้อแท้ของก้อนอิฐไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย เจ้าหญิงอาจจะดีกว่าหญิงธรรมดา ก็ตรงที่มีโอกาสดีกว่าในการปรับปรุงตน และมีโอกาสการศึกษาดีกว่า แต่คุณค่าของคนวัดกันที่ความประพฤติและน้ำใจไม่ใช่วัดกันที่ชาติตระกูล เมื่อมองในแง่นี้ เจ้าหญิงที่มีความประพฤติไม่ดีจิตใจต่ำก็ย่อมเป็นคนเลวเหมือนกับคนเลวอื่นๆ ข้าพเจ้าเองเป็นเจ้าชาย แต่ข้าพเจ้าก็มองไม่เห็นว่าข้าพเจ้าจะวิเศษไปกว่าผู้ชายธรรมดาตรงไหน มีความรู้สึกสุขทุกข์หิวกระหายและใคร่ในกามารมณ์เหมือนเด็กหนุ่มชาวบ้านธรรมดาทั่วไป นี่เพียงแต่ข้าพเจ้าคิดเท่านั้นนะท่าน ข้าพเจ้าไม่กล้าพูดอย่างนี้กับเสด็จพ่อดอก มันเป็นการห้าวหาญและไร้มารยาทเกินไปสำหรับบุตรที่ดี พ่อได้มองดูสตรีที่เหมาะสมกับลูกไว้แล้วเสด็จพ่อตรัสต่อไปด้วยสีพระพักตร์เฉย เขาเป็นเจ้าหญิงที่มีทั้งความงามและความดีพร้อม พ่อเชื่อว่าเจ้าเห็นจะต้องชอบ ข้าพเจ้ายังคงนั่งเฉยไม่ได้ทูลอะไรเสด็จพ่อเลย เมื่อพระองค์ทรงเห็นข้าพเจ้าเฉยอยู่จึงตรัสต่อไปว่า ลูกรัก ภรรยาที่เหมาะสมมีความสำคัญในชีวิตมนุษย์ เวลานี้ลูกอายุยังน้อย อาจจะถือความรักในวัยหนุ่มเป็นสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด แต่เมื่อลูกอายุมากกว่านี้ ลูกจะเห็นเองว่าความรักอย่างเดียวไม่เพียงพอในการที่จะครองชีวิตให้ราบรื่นแบบครอบครัว ลูกจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมทางการศึกษาบุคลิกภาพความโน้มเอียง และที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือความเหมาะสมทางสังคม หมายความว่า ต้องให้สังคมยอมรับว่าถูกต้องเหมาะแล้วสมแล้ว ลูกยังต้องอยู่ในสังคม และสังคมที่ลูกอยู่นั้นไม่ใช่สังคมธรรมดาแต่เป็นสังคมชั้นสูง ชายาของลูกจะต้องเข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้อย่างสนิทแนบเนียน ลูกจะทนไหวหรือ ถ้าชายาอันเป็นที่รักของลูกถูกรังเกียจเหยียดหยามจากคนรอบด้าน ลูกต้องไม่ลืมว่า สังคมในเมืองเรายังมีการถือชั้นวรรณะถือชาติถือตระกูลกันอย่างรุนแรง พระราชบิดาทรงหยุดเพียงเท่านั้น คอยสังเกตกิริยาของข้าพเจ้าว่าจะมีความรู้สึกประการใด ข้าพเจ้ายังคงนั่งเฉยแม้ปากจะไม่ได้พูดแต่จิตใจของข้าพเจ้าก็คิด คิดถึงตัวเองและวิมลมาน ยอดหญิงที่ซึ่งข้าพเจ้ารักยังถอนตัวไม่ขึ้น ทำไมมนุษย์จึงยอมตัวอยู่ภายใต้การจองจำของสังคม ซึ่งมีแต่ความหลอกหลอนสับปรับและแปรผัน ทำไมมนุษย์จึงยอมตัวเป็นทาสของสังคมจนแทบจะกระดิกกระเดี้ยตัวไม่ได้ จะทำอะไรจะคิดอะไรก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของสังคมไปเสียหมด สังคมจึงกลายเป็นเครื่องจองจำชนิดหนึ่ง ที่มนุษย์ซึ่งสำคัญตัวว่าเจริญแล้วช่วยกันสร้างขึ้น เพื่อผูกพันมัดตัวเองให้อึดอัดรำคาญ มนุษย์ยิ่งเจริญขึ้น ก็ดูเหมือนจะมีเสรีภาพน้อยลงทั้งทางกายและทางใจ ดูดูแล้วความสะดวกสบายและเสรีภาพของมนุษย์ จะสู้สัตว์เดรัจฉานบางประเภทไม่ได้ มันมีเสรีภาพที่จะทำอะไรตามใจชอบอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่นฝูงวิหกนกกา มนุษย์เราเจริญกว่าสัตว์ ตามที่มนุษย์เราเองชอบพูดกัน แต่ดูเหมือนพวกเราจะมีความสุขน้อยกว่าสัตว์ ภาระใหญ่ที่ต้องแบกไว้คือเรื่องกามเรื่องกินและเรื่องเกียรตินั้นเป็นภาระหนักอึ้งของมนุษยชาติ สัตว์เดรัจฉานตัดไปได้อย่างหนึ่งคือเรื่องเกียรติคงเหลือแต่เรื่องกามและเรื่องกิน นักพรตอย่างท่านนี้ตัดไปได้อีกอย่างคือเรื่องกาม คงเหลือแต่เรื่องกินอย่างเดียวปลดภาระไปได้อีกมาก และการกินอย่างนักพรตกับการกินอย่างผู้บริโภคกามก็ดูเหมือนจะมีข้อที่แตกต่างกันไป ผู้บริโภคกามและยังหนาแน่นอยู่ด้วยความรู้สึกทางโลกียวิสัย เมื่อกินบางทีก็กินเพื่อยุกามให้กำเริบและต้องกินอย่างมีเกียรติกินให้สมเกียรติ มิใช่กินเพียงเพื่อให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้อย่างสมณะ ความจริงร่างกายของคนเราไม่ได้ต้องการอาหารอะไรมากนัก เมื่อหิวร่างกายก็ต้องการอาหารเพียงเพื่อบำบัดความหิวเท่านั้น แต่เมื่อมีเกียรติเข้ามาบวกด้วย จึงกลายเป็นเรื่องกินอย่างเกียรติยศ และแล้วก็มีภาระตามมาอย่างหนักหน่วง คนจำนวนมากเบื่อเรื่องนี้ แต่จำต้องทำเหมือนโคหรือควายซึ่งเหนื่อยหน่ายต่อแอกและไถ แต่จำใจต้องลากมันไปลากมันไปอนิจจา เมื่อเห็นข้าพเจ้านิ่งอยู่นาน พระราชบิดาจึงตรัสขึ้น เหมือนทรงทราบถึงความคิดของข้าพเจ้าว่า ลูกรัก สังคมเป็นปัญหาใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อลูกยังอยู่ในสังคม ลูกก็จะต้องปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของสังคม แม้ระเบียบแบบแผนนั้นบางอย่างเราจะรู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นเลย แต่เมื่อสังคมยอมรับปฏิบัติกันเสียแล้วเราก็ต้องทำ ทั้งๆทที่ไม่อยากทำ พ่อเองเป็นกษัตริย์เป็นใหญ่ในหมู่ชนแห่งแคว้นปัญจาละนี้ แต่พ่อก็ยังต้องง้อสังคม ทั้งๆพ่อมีอิสระที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร อีกอย่างหนึ่ง เดิมทีมนุษย์เราก็อยู่กันอย่างสัตว์ป่าทั่วๆไป แต่เมื่อกาลเวลาล่วงมา มนุษย์รู้จักกันอยู่กันเป็นหมู่เหล่า รู้จักเปลี่ยนแปลงแก้ไขสภาพเดิมมาสู่สภาพใหม่อยู่เรื่อยๆ การจัดระเบียบสังคมขึ้นนั้น เดิมทีก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับหมู่นั้นคณะนั้น และการวางกฎเกณฑ์ของสังคมขึ้น ก็เพื่อป้องกันไม่ให้คนเอารัดเอาเปรียบกัน เพื่อมิให้ปลาใหญ่กินปลาเล็ก สัตว์ใหญ่รังแกสัตว์เล็กๆอย่างพ่อนี้ถ้าเปรียบด้วยปลาพ่อก็เป็นปลาใหญ่ที่สุดในหนองนี้ และเป็นสัตว์ใหญ่ที่สุดในป่านี้ พ่อมีอำนาจสั่งประหารชีวิตคนได้โดยไม่มีใครกล้าขัดแย้ง แต่พ่อก็ไม่กล้าทำอย่างนั้น ใครทำผิด เรามีคณะผู้พิพากษาพิจารณาความผิด เปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาแถลงเรื่องของตนซึ่งอาจถูกใส่ความก็ได้ เกียรติของหมู่คณะหรือของสังคมนั้นอยู่ที่ความมีระเบียบ ลูกจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า หมู่ใดคณะใดไม่มีระเบียบ หมู่นั้นคณะนั้นก็ไร้เกียรติ การจัดระบบสังคมก็เพื่อความมีระเบียบ และระเบียบทำให้งามน่าดูน่าชมแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน ครอบครัวเป็นรากฐานของสังคม เป็นรากฐานของประเทศ การปรับปรุงสังคมจึงต้องตั้งต้นไปจากครอบครัว ถ้าสภาพของครอบครัวคลอนแคลนเสียแล้ว ก็เหมือนเรือซึ่งมีรูรั่วมากมาย จะแล่นไปไกลได้สักเท่าใด แม้จะประดับประดาธงทิวตกแต่งอย่างสวยงามแต่เพียงหลอกตาเท่านั้น คนในเรืออลเวงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา จะหาความสุขได้อย่างไร ในครอบครัวแต่ละครอบครัว แม่บ้านหรือภรรยามีความสำคัญอย่างยิ่งยวด มีภรรยาดีเป็นศรีแก่บ้านเรือนและลูกหลาน มีภรรยาไม่ดีเหมือนนำขยะมูลฝอยมากองไว้ในบ้าน ลูกต้องคิดว่า สตรีที่จะมาร่วมสุขร่วมทุกข์กับลูกนั้น มิได้เป็นแต่เพียงชายาของลูกอย่างเดียวแต่เขาจะต้องเป็นแม่ของลูกเราด้วย ลูกที่มีแม่ดีมีสง่าราศีเป็นโชคดีของเด็กอย่างล้นเหลือ ลูกที่มีแม่ไม่ดีไม่สมศักดิ์ศรีแห่งสกุล เป็นการทรมานจิตใจลูกในอนาคตให้บอบช้ำพระบิดาตรัสเพียงเท่านั้นแล้วก็หยุดอยู่ ดูเหมือนพระองค์มีประสงค์จะให้ข้าพเจ้าพูดบ้าง ข้าพเจ้าไม่มีอะไรจะทูลเพราะไม่สนใจกับผู้หญิงที่พระบิดาตรัสนั้นเลย แต่ก็อดถามไม่ได้ว่า เสด็จพ่อจะให้หม่อมฉันอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงองค์ใด ข้าพเจ้าคิดว่า คงจะเป็นเจ้าหญิงองค์ใดองค์หนึ่งในหัสตินาปุระนครนี้เจ้าหญิงจุฬารัตน์แห่งสาคละนครแคว้นมัทธะ พระราชบิดาตรัสอย่างภาคภูมิพระทัย ความจริงก็เป็นเรื่องน่าภาคภูมิอยู่นะท่านเจ้าหญิงแห่งแคว้นมัทธะได้รับความนิยมยกย่องอย่างสูงยิ่งว่างามที่สุดในชมพูทวีปจนถึงกับขัตติยนารีแห่งแคว้นนี้ มักจะมีนามว่ามัททีหรือมัทซีอยู่เสมอ แทนที่จะมีพระนามเฉพาะพระองค์ แต่กลับเฉลิมพระนามตามชื่อแคว้น เพื่อให้เป็นที่รู้ว่าเจ้าหญิงผู้มีพระนามว่ามัทซีนั้นมาจากแคว้นมัทธะเป็นถิ่นคนงามอย่างแท้จริง เหมือนม้าซึ่งมาจากแคว้นกัมโพชะ ก็เป็นที่เชื่อถือได้ว่าต้องเป็นพันม้าดี และผ้าซึ่งมาจากแคว้นกาสีซึ่งเรียกว่ากาสิกพัด จะได้ใช้ก็เพราะคนชั้นสูงมีฐานะร่ำรวยเท่านั้น และแล้ว สมเด็จพระราชบิดาได้นำพระราชสารการติดต่อระหว่างพระองค์และพระเจ้ากรุงสาคละให้ข้าพเจ้าดู ใจความสำคัญในพระราชสารหลายฉบับ ก็คือเรื่องเจ้าหญิงจุฬารัตน์และข้าพเจ้า เมื่ออ่านพระราชสารแล้วข้าพเจ้ารู้สึกเห็นพระทัยในความปรารถนาดีแห่งสมเด็จพระราชบิดาที่มีต่อข้าพเจ้า อันหนึ่งเล่า พระเจ้ากรุงสาคละก็มิใช่ใครอื่น คือพระสหายสนิทแห่งพระชนกนาถของข้าพเจ้าเอง ท่านทั้งสองได้เจรจาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ในการที่จะให้ข้าพเจ้าและเจ้าหญิงจุฬารัตน์อภิเษกสมรสกัน ลูกรัก พระบิดาตรัสในที่สุด เชื่อพ่อเถอะ ลูกควรจะอภิเษกกับเจ้าหญิงจุฬารัตน์ เพื่อความสมบูรณ์ถูกต้องเหมาะสมแห่งราชบัลลังก์หัสตินาปุระต่อไปภายหน้า และลูกทั้งสองคือหมายถึงหลานจุฬารัตน์ด้วย จะเป็นเสมือนฉัตรแก้วแห่งแคว้นมัทธะและปัญจาละ แต่ไม่เป็นไรยังมีเวลาอยู่อีกลูกไปคิดเสียให้ดี ข้าพเจ้าออกจากที่เฝ้าด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ฝ่ายหนึ่งข้าพเจ้ารัก อีกฝ่ายหนึ่งข้าพเจ้าต้องกตัญญู สมเด็จพระราชบิดานั้นข้าพเจ้ารักด้วยและกตัญญูด้วย ส่วนวิมลมานข้าพเจ้าทั้งรักและสงสารยิ่งนึกถึงว่าข้าพเจ้าจะต้องอภิเษกกับเจ้าหญิงจุฬารัตน์ด้วยแล้ว ก็ให้รู้สึกสงสารจับใจ ดวงใจของเธอจะต้องชอกช้ำระบมสักเพียงใดหนอ ข้าพเจ้าคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่ข้าพเจ้าจะบอกความจริงแก่นางเสียที ดังนั้นเย็นวันนั้นเองข้าพเจ้าคงปลอมเป็นสุรนันทะมหาดเล็กไปบ้านช่างทอง และได้พบนางผู้มีในตาคมแต่หวาน มีใบหน้าเอิบอิ่มน่ารักน่าถนอมอยู่เสมอ เราคงไปสนทนาการที่สวนหลังบ้าน และที่ม้าหินอ่อนริมสระนั่นเอง ข้าพเจ้ามีอาการตรองอย่างลึกซึ้งไม่ร่าเริงเหมือนอย่างเคย นางเห็นอาการดังนั้นจึงถามว่า สุรนันทะ ท่านมีเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือจึงดูหม่นหมองไม่สดชื่นเหมือนที่เคยเป็น แทนที่จะตอบคำถามของนาง ข้าพเจ้ากลับถามว่าที่รัก ถ้าข้าพเจ้ามีฐานะเปลี่ยนแปลงไปท่านจะรักข้าพเจ้าอยู่หรือ นางตอบให้ข้าพเจ้าชื่นใจว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นเศรษฐีหรือคนยาก จะเป็นคนวรรณะตระกูลใดข้าพเจ้าก็คงรักท่านอย่างเดิม ข้าพเจ้าไม่ได้รักท่านตรงที่ท่านเป็นอะไรอื่นแต่รักตรงที่ท่านเป็นสุรนันทะต่างหาก ฟังดูสิท่าน เธอผู้นี้ชอบพูดสั้นๆแต่มีความหมายกินใจยิ่งนัก ไม่ได้รักท่านตรงที่ท่านเป็นอะไรอื่น แต่รักตรงที่ท่านเป็นสุรนันทะต่างหาก ช่างเป็นถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานและนุ่มนวลสนี่กระไร ความสงสารและความเห็นใจประดังขึ้นมาเต็มอก แต่ในที่สุดเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะปกปิดนางไว้ เพราะในไม่ช้านางจะต้องทราบเรื่องทั้งหมด ข้าพเจ้าจึงเล่าเรื่องทั้งสิ้นให้นางทราบนางฟังอย่างตั้งอกตั้งใจทีแรกๆดูเหมือนจะตื่นเต้นตกใจมากแต่แล้วก็ระงับไว้ได้ตามวิสัยแห่งสตรีที่มีความอดทนและมีจริยางามเธอลดตัวลงจากม้าหินอ่อน ทำความเคารพข้าพเจ้าเยี่ยงพลเมืองที่ดีจะพึงปฏิบัติต่อเจ้าชายของตน และไม่กล้าขึ้นมานั่งร่วมแท่นอีกข้าพเจ้าต้องดึงแขนนางขึ้นมาพร้อมได้พูดว่า ไหนบอกว่ารักข้าพเจ้าตรงที่เป็นสุรนันทะ มิใช่เพราะวรรณะตระกูลใด แต่เวลานี้ นางพูดเงยหน้ามองข้าพเจ้า มีน้ำตาเอ่อที่เบ้าตาทั้งสอง พระองค์มิใช่สุรนันทะแต่เป็นเจ้าชายจตุรงคพลรัชทายาทแห่งสัตตินาปุรนคร หม่อมฉันเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาเท่านั้น หม่อมฉันไม่กล้าอาจเอื้อมนั่งร่วมแท่นกับพระองค์ ขอให้หม่อมฉันเป็นพลเมืองที่ดีของพระองค์เถิด ข้าพเจ้าไม่ยอมปล่อยมือนาง และขอร้องวิงวอนให้นางนั่งบนม้าหินอ่อนอย่างเดิมสนทนากันอย่างเดิม ต้องใช้เวลาวิงวอนเสียนานนางจึงยอม และข้าพเจ้าก็พูดปลอบใจนางว่า ถึงจะเป็นอย่างไรอย่างไรข้าพเจ้าคงจะรักนางไม่ส่างซา คนเดียวที่ข้าพเจ้าขอมอบหัวใจทั้งหมดไว้ให้คือนางนั่นเอง และข้าพเจ้าก็พูดเพิ่มเติมว่าที่รัก ความสุขของข้าพเจ้าทั้งหมดรวมอยู่ที่ท่าน ข้าพเจ้าจะสุขหรือทุกข์ก็อยู่ที่ท่านแต่ผู้เดียวถ้าท่านโกรธหรือเกลียดข้าพเจ้าเมื่อใดข้าพเจ้าจะมีความทุกข์เมื่อนั้น ตราบใดที่ท่านยังรักข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าจะมีความสุข สุขเพราะระลึกว่า ข้าพเจ้าเป็นคนรักของท่าน ไม่ว่าจะลำบากยากเข็ญหรือตกอยู่ณแห่งหนตำบลใด ข้าพเจ้าขอยึดเอาความรักของท่านเป็นที่พึ่งทางจิตขอให้ความรักของท่านเป็นเพื่อนใจของข้าพเจ้าอยู่ตลอดไป ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าขอรักท่านแต่ผู้เดียว สำหรับดวงใจรักนั้น ข้าพเจ้าขอมอบให้ท่านจนหมดสิ้น ถ้าข้าพเจ้าจะต้องอภิเษกสมรสกับผู้อื่นก็ขอให้ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าจำใจต้องทำเพราะเกรงพระทัยพระชนกนาถผู้มีพระคุณล้นเกล้าต่อข้าพเจ้า หน้าที่นั้นข้าพเจ้าไม่อยากให้บกพร่อง ส่วนหัวใจเป็นสิทธิของข้าพเจ้าแต่ผู้เดียวข้าพเจ้าขอมอบดวงใจดวงนี้ไว้ในความคุ้มครองของท่านด้วย